อย่างที่บ่จริงบ่จังบ่เน้นบ่ฟังคือคำรำพัน แม่ห้างสัง โอ้บอกแค่ โอนาที่ไอมาจะตาละแม่นมันนะกี่เปอร์เซ็นต์น้อไม่ห่างกันบ่ได้เป็นเพราะนี่มันไอายบ่สิวกะตาน้อยที่ไอมาจะจอยและคำม้อยตีเนียนต่างยาได้ตบแต่ห่างให้ตกข้างฝั่งข้างละข้างเลยประวัติน้องเคยเคยออกเคยผ่านทักจิตใจบอกกันไกอีลีโลบอกสิหนอยาวังพนันยาทำสำนันบอกเคยกันแล้วนะนะแกเสือ น้องจากสิสองทุกตาทุกตรา สิบอนตอนวิธีก็นอนยอมมา อยากรออยากลงอยากลองมาขอมาเป็นผู้สั่งมาขอกันตั้งที่ละหัวมาลองที่เขาคนเดียวแบบนี้มาหักมาเที่ยวมาเล่นมาเลี้ยวกระตากันมาแม่พ่อคนแล้วก็ตัวที่กันแอวมาโอ้นาไอไปหาว่านั่นละพรโลมาโดดเด้อคนนี้เป็นโสดมาให้ปีความเปรียวเรียมีบางนางเดินทางมาพอแฟนมาลักมาลวงหลอกคันตีออจากตังไม่ได้เพิ่นหักมาป้อนแค่เล่นแนว
ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวจัดส่งอีกหนึ่งชุดนะชุดนี้ก็ลูกค้าสั่งสองคูณสองแบบจัดเต็มนะครับจัดเต็มอัลบั้มเลยนะครับเบสสิบแปดนิ้วนะครับตัวเต็มนะโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับกลาง สิบห้า นิ้วนะครับตัวนี้ก็เป็นโครงหล่อนะครับตัวเต็มเช่นเดียวกันนะครับในชุดพรีเมียมของเรานะแต่ลูกค้า up step หลายอย่างมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวทั้งชุดไม่ up นะเป็นชุดธรรมดาเริ่มต้นนะครับผมกับชุด up step นะครับชุดนี้เป็นชุด up step ก่อนเลยนะครับผมก็ ตู้อ่าเรารู้แล้วว่าเบสสิบแปดโครงหล่อกลางสิบห้าโครงหล่อนะกลางแหลมสิบห้าโครงหล่ออ่าเรามาดู step ตัว up นะฮะอันนี้เป็น mix Sound Base หก เอ็กซ์ นะครับ หก เอ็กซ์ ก็บลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟกต์แท้นะครับหนึ่งตัวนะครับปลั๊กไฟนะครับตัวท็อปนะครับมีหน้าจอบอกโวลต์นะครับเบรกเกอร์ตัวใหญ่นะครับผมไมลอยนะครับเป็นตัวมาตรฐานเครื่องไฟดนตรีนะครับตอง สาม ดี นะครับ Microtech cross สองทาง อี คิว หนึ่งชั้นนะครับ power นะนี่ครับ หนึ่งพันหกร้อย ขับกลางนะครับ สองพัน ขับเบสนะหลักๆก็หัวใจหลักก็อยู่ที่ power นะสำหรับตัวนี้ก็ชุดนี้นะครับสามารถอัพเป็นสี่คูณสี่ได้ด้วยอ้าว rack compact อีกหนึ่งใบ นะครับ rack compact อีกหนึ่งใบนะครับ rack compact อีกหนึ่งใบนะครับชุดนี้นะครับ จัดจบไป เจ็ดหมื่น บาทนะครับจัดจบไปถึง เจ็ดหมื่น บาทนะครับผมก็ตามงานตามของเลยครับตู้เบสตู้กลางนะครับตู้กลางก็อยู่ เก้าพันห้าร้อย คู่หนึ่งตู้เบสก็อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเฉพาะตู้เบสกับตู้กลางก็ สองหมื่น กว่าบาท mix นะครับ rack นะครับปลั๊กไฟไมลอยแล้วก็ power เนี่ยเราใช้ สองพัน วัตต์ชุดนี้อัพสี่คูณสี่ได้เลยแต่ลูกค้าบอกเอาแค่นี้พอก็จบให้ลูกค้า เจ็ดหมื่น นะลูกค้าดูมาตั้งแต่ชุดนี้นะครับเป็นชุดเล็กๆนะครับเป็น mix แบบเริ่มต้นก่อนนะตัวเล็กๆนะครับปลั๊กไฟธรรมดานะครับไมลอยก็ธรรมดาพื้นๆนะครับ power ก็ยัง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย อะไรประมาณนี้นะครับถ้าชุดถ้าชุดแบบนี้ก็จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับผมแต่ลูกค้าอัพนะอย่างผมคร่าวๆให้ถ้าเป็นชุดเล็กเนี่ยก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท แต่นี้ชุดนี้ลูกค้าอัพไปถึง เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น นี่รู้สึกว่าจะรวมค่าส่งให้เรียบร้อยนะ ชุดนี้ลูกค้าขอมัดจำ สามหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ไปไปทาง สามหมื่นห้าพัน นะครับผม ถ้าชุดนี้มารับเองหน้าร้านก็ยังลดได้อีกนะครับ เจ็ดหมื่น ไม่ถึงนะครับ ถ้ามารับหน้าร้านนะ เหมือนชุดนี้นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน ถ้ามารับหน้าร้านนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆ ห้าหมื่น นะครับผม ก็เดี๋ยวให้ฟังว่าชุดเนี้ย เจ็ดหมื่น เมื่อกี้นะต้นคลิปมาเปิดชุดนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ฟังชุดนี้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปฟังชุดชุดน้อยกันนะครับ ว่าเสียงเป็นแบบไหนในตู้เหมือนเดิม แต่เราลดงบแล้วก็ลดปริมาณลงไป ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงไมค์ตัวนี้ก่อนนะ ลูกค้าจะได้ฟังทีเดียว
เช็คเช็คทดสอบ เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบเช็ค one two two ทดสอบ
เดี๋ยวฟังเอฟเฟกต์ของตัวเล็กก่อน
เช็คทดสอบ เช็ค one ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบนะผมก็ อย่างชุดนี้มี อี คิว ด้วยเห็นไหมครับชุดใหญ่นะจัด อี คิว ไมค์ปลั๊ก up หมดนะ power up หมด rack นะครับผม mix นะครับจบ เจ็ดหมื่น นี่คือสามารถ เอ่อ รวมส่งเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะลูกค้าไม่ต้องเสียอะไรแล้ว แต่อยู่ที่การมัดจำนะครับผมอย่างท่านนี้เขาแจ้งผมว่ามัดจำครึ่งหนึ่งนะครับผมก็มัดจำมา สามหมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูรายละเอียดว่าไปไหนนะครับผมก็ สามหมื่นห้าพัน ก็อีก สามหมื่นห้าพัน ไปเก็บปลายทาง ส่วนชุดนี้เดี๋ยวมาชม ว่าเสียงเป็นแบบไหนนะครับ ความแน่นความใสนะจะสู้ เจ็ดหมื่น ได้ไหมสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่า อันนี้อยู่ที่ลูกค้านะครับจะอัพไม่อัพนะครับผมก็เดี๋ยวไปชมชุดนู้นต่อ
เดี๋ยวฟังเสียง เพลงชุดนี้อีกก็อีกนิดนึงแล้วผมจะทำคลิปต่อสายใช้งานให้ทั้งหมดนะครับ อ่าโทรศัพท์ไปไหน
กับแม่ห้าง เถิดนะ มากินยาตัวใดมามือ
โอเค เดี๋ยวไปตามชมชุด ห้าหมื่น กว่าบาทกันบ้างครับผม
มันเจ็บกูรักไม่รักเขาข้างเดียว ไอ้เดียวบางนาพวกโตเลย แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นยังบ่แต่ คอยเศร้าแล้วเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายผู้ชายเจ้าชู้ที่เขา อ้าวมาขอแล้วว่าเป็นแนวใหม่มาขอแล้ว อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้องเจ็บหลายต้องโลดตายพันบ่สงสารต้อง
ครับอันนี้ก็น้ำเสียงของชุด power ที่อัพ ลงมานะครับ power up ถูกลงมานะครับผม อ่า แล้วก็เนี่ย ไมค์ก็อัพเป็นตัวรองลงมาปลั๊กไฟรอง mix รองลงมา rack ก็เป็น rack ไม้นะชุดนี้จะจบ ห้าหมื่นห้าพัน รวมส่งให้ได้นะครับผมเพราะประมาณนี้นะครับข้อแตกต่างก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับลูกค้าจะอัพอะไรตู้เรายังให้เหมือนเดิมให้ความแรงตู้เหมือนเดิมแต่แตกต่างเครื่องปรุงและอุปกรณ์นะฮะอย่างชุดนู้นก็ได้ความสวยนะครับความแรงนะครับแล้วก็เสียงนะครับผมส่วนชุดนี้ก็ top รองลงมานะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะอย่างชุดนู้นนะพันหกเนี่ยเอาไปขับแค่กลางแต่นี่เรามาขับเบสแล้วเราพันสองขับกลางนะครับผมก็ต้องตาม step ตามงบลูกค้าแล้วยังมีชุดถูกของผม สี่หมื่นห้าพัน อีกนะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ อ่าตัวนี้แต่ สี่หมื่นห้าพัน นั้นไม่รวมค่าส่งนะครับ สี่หมื่นห้าพัน ตัวนั้นจะเป็น power แค่ พันสองร้อย นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น หกร้อย นะครับถูกลงไปอีกนะครับก็เราให้ชมได้นะครับแต่ตัวนั้นราคายังไม่รวมส่งแต่สองชุดนี้เป็นราคาที่พร้อมส่งพร้อมที่ว่าลูกค้าจะมัดจำแล้วก็พร้อมส่งได้เลยนะครับหักยอดได้เลยไม่บวกเพราะว่าบางทีเราแจ้งยอดไปแล้วเราต้องมาบวกค่าขนส่งอีกลูกค้างงนะครับนี่เราคือเราแจ้งเลยนะครับว่าชุดนี้ ห้าหมื่นห้าพัน step นี้นะครับ step นี้ เจ็ดหมื่นนะครับลูกค้าจะมัดจำเท่าไหร่ก็โทรคุยกับเราอย่างชุดนี้ลูกค้ามัดจำครึ่งหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจแบบไหนก็เข้ามาอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงไมค์ของตัวนี้เอฟเฟกต์ไมค์ตัวนี้หน่อย ว่าเป็นยังไง
เช็คเช็ค
ก็ ใช้ได้นะครับไมค์ตัวนี้
เช็ค one ทดสอบ check two check ทดสอบหนึ่งสองนะครับผมก็บลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟกเหมือนกันนะครับผมแค่ว่า อ่าหน้าตาอาจจะแพ้นะครับน้ำเสียงอาจจะแพ้นะครับผมแล้วก็ รูปร่างอาจจะแพ้นิดหน่อยนะแต่ก็ต้อง มาด้วยงบประมาณของเรานะเรามีเยอะมีน้อยนะครับผมอย่างชุดนี้ลูกค้าก็บอกว่าจัดเต็มเลยนะครับซื้อทีเดียวเอาให้จบก็จะจบรูปแบบแบบนี้นะแล้วชุดแบบนี้ยังสามารถอัปเดตตู้อีก สองหมื่น กว่าบาทก็เป็นสี่คูณสี่ได้แล้วเป็นสี่คูณสี่ก็ยังไม่ข้ามแสนนะครับผมในในใน step แบบนี้นะครับผมก็สนใจแบบไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูงาน
เพจ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น Speakon นะครับ สาย วี ซี ที น้ำเงินแดงเราให้ไปอย่างชัดเจนนะครับผมก็มีคลิปของทุกๆท่านนะครับในการเปิดในการใช้งานนะครับอันนี้ผมก็ทำให้เรียบร้อยแล้วไปไหนเดี๋ยวดูชุดนี้ก่อนเดี๋ยว ขออนุญาตลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ต้องทำคลิปให้ลูกค้าท่านอื่นได้ดูว่า อ่านี่ครับของคุณพี่พี่ไรวัน พิษณุโลกอันนี้ก็โทรมากันคุยมาคุยกันก่อนนะครับผมนี่ก็อยากได้ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ สี่หมื่นห้าพัน อะไรเงี้ยครับเขาก็อัปเดตนี่ โอนมา สามหมื่นห้าพัน ไหมครับโอนมา สามหมื่นห้าพัน นี่ครับเดี๋ยวปิดเบอร์โทรนิดนึงนะครับตำบลในเมืองนะครับอำเภอเมืองนะครับ นี่ครับพิษณุโลกนะครับตัวนี้เป็นพิษณุโลกก็ส่งรูปให้ลูกค้าดูเรียบร้อยแล้วส่งคลิปให้ลูกค้าดูเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ชุดเล็กชุดใหญ่จัดได้ตัวนี้จะต้องบอกว่าเป็นชุดพรีเมียมเป็นโครงหล่อนะครับออกงานรับงานได้เลยนะครับผมมีชุดมีงบเท่าไหร่ สี่หมื่นห้าพัน ผมก็ทำให้ได้นะแต่มันก็ต้องลดอย่างนู้นลดอย่างนี้นะครับผมส่วน ห้าหมื่นห้าพัน ก็อัพขึ้นมา หกหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นห้าพัน เราอัพได้หมดแต่เนี้ย ลูกค้าเพิ่ม rack เพิ่มอะไรนะครับผมก็จัดจบสวยนะครับวันนี้ก็เราเพียงเท่านั้นกันนะใครมีปรึกษาร้านเครื่องเสียงอยากมีงบอยากจัดเครื่องไฟดนตรีในบ้านนะครับเราทำให้ได้หมดวันนี้ลาเพียงเท่านี้กับชุดนี้นะครับขอบพระคุณด้วยครับ